ครับ
สวัสดีครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์เลยพิกัดแชมป์เราเลยเนาะน้ำหนักนี้เมื่อกี้มาสอบเป็นไง
เกินจุดแปดครับ
จุดแปดนะนิดหน่อยสามสี่ขีดแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ค่ายมวยปอไปอินครับ
ตอนนี้มีใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างครับ
มีอานนท์แบงค์ไทยบัวเขียวครับ
อืมก็ไปพี่ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้
ครับผม สามอาทิตย์กว่าครับ
ก็พอดีเลยแล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อกยกสี่วุฒิชัยกอวุฒิชัยครับ
เออ ข้ามไปชกที่นู่นก็น็อกเข้ามา
ครับผม
แล้วกลับมาที่นี่เจอใครครับพรุ่งนี้
เจอ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับ
เหนือเหนือพยัคฆ์เคยเจอกันไหม
อย่างครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูนิดหน่อยครับ
ก็ศึกษามานิดหน่อยนะเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็บู๊ดุดันครับเข่าในครับ
ครับ วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ตามสไตล์
ก็ฝีมือของเราเนาะคิดว่าถ้าต้นๆเขามาแรกเลยเราทำไงอะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าเอาศัยฝีมือเราอยู่นะ
อืม
เออแล้วเราในชีวิตนี้ป้องกันแชมป์มากี่ไฟต์แล้ว
อย่างครับ
ยังเลยนี่คือได้มาก็นี่เพิ่งป้องครั้งแรกเลย ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ยังไม่ครับ
ก็หายเหตุตื่นเต้นแล้วเนาะอ่ะเราอยู่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
ครบคนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยกิโล
สี่เก้าห้าสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ห้าสิบกว่าครั้ง
ฝากไปต้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ช่วยเชียร์ยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินมณฑลด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ